เราจะมาดูลูกหมากปีกนกบนนะคะของรถ Mazda นะคะ ตัวนี้เป็น Mazda หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ Mazda หนึ่งพันหกร้อย รถกระบะนะคะ เดี๋ยวเราแกะออกมานะคะ จะมีปินล็อกนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดนะคะ รู รูอยู่ที่ แปด มิลนะคะ ทั้งสามรูเลยนะคะ แล้วก็ระยะห่าง วัดชิดในเลยนะคะ สี่สิบเก้า มิล สี่สิบเก้า มิลเท่ากันนะคะ แล้วก็ จับในสุดเลยนะคะ ห้าสิบเจ็ด มิลค่ะ